สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมนึกมนตรีเลิศรัศมี ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Living Life สำหรับพระคำที่จะใช้เพื่อการเฝ้าเดี่ยวปรากฏอยู่ในหนังสือมาระโกบทที่ สิบสาม ข้อ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเจ็ด ครับ
มาระโกบทที่สิบสาม ข้อยี่สิบแปดถึงสามสิบเจ็ด
จงเรียนบทเรียนจากต้นมะเดื่อ เมื่อมันแตกกิ่งแตกใบ พวกท่านก็รู้ว่าฤดูร้อนใกล้จะถึงแล้ว เช่นเดียวกัน เมื่อท่านทั้งหลายเห็นเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้น ก็ให้รู้ว่าพระองค์เสด็จมาใกล้จะถึงประตูแล้ว เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า คนในยุคนี้จะไม่ล่วงลับไป จนกว่าทุกสิ่งนี้จะเกิดขึ้น ฟ้าและดินจะล่วงไป แต่บรรดาถ้อยคำของเราจะไม่สูญหายไปเลย แต่ไม่มีใครรู้เรื่องวันหรือเวลานั้น แม้แต่พวกทูตในฟ้าสวรรค์หรือพระบุตร มีแต่พระบิดาเท่านั้น จงเฝ้าระวังและอธิษฐาน เพราะพวกท่านไม่รู้ว่าวันนั้นหรือเวลานั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ เช่นเดียวกับชายคนหนึ่งที่ออกเดินทาง เมื่อเขาจะออกจากบ้าน เขาก็มอบหมายหน้าที่ให้ทาสแต่ละคนทำ และกำชับคนเฝ้าประตูให้คอยเฝ้าระวังอยู่ เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังอยู่ เพราะพวกท่านไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านจะมาเมื่อไหร่ อาจจะมาในเวลาค่ำหรือเที่ยงคืน หรือในเวลาไก่ขัน หรือรุ่งเช้า ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว หากเจ้าของบ้านกลับมาอย่างฉับพลัน ท่านอาจพบว่าพวกท่านกำลังนอนหลับอยู่ สิ่งที่เราบอกพวกท่านนั้น เราก็บอกคนทั้งหลายด้วยว่า จงเฝ้าระวังอยู่เถิด
บทเรียนที่เราทั้งหลาย เห็นจากพระคัมภีร์ในวันนี้ผมคิดถึง บทเรียนที่บอกว่าให้เราเรียนและสังเกตจากต้นมะเดื่อบอกว่าเมื่อมันแตกกิ่งแตกใบ ก็รู้ว่าฤดูร้อนใกล้มาถึงแล้ว ผมอยากจะชวนพวกเราให้คิดถึงเรื่องการเฝ้าระวัง และสังเกต ก็เปรียบเทียบในกรณีที่เสมือนหนึ่ง สมมติเราคิดจะไป ทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสม อันนี้เราจะสังเกตว่ามีกล้อง ซี ซี ที วี อยู่ใกล้ๆหรือเปล่า อันนั้นเป็นบริบทที่ลบ แต่ว่า มากเท่าไหร่ที่คนที่คิดจะทำกิจที่ไม่ดี ยังเฝ้าระมัดระวัง พวกเราที่อยู่ในความชอบธรรมของพระเจ้า ที่จะทำกิจให้ดี เราก็ต้องสังเกตว่าฤดูกาลหรือสภาพการเป็นยังไง พระคัมภีร์ตรงนี้มักจะมุ่งเน้นให้เราคิดถึงการที่ว่าพระองค์ใกล้จะเสด็จกลับมา ในเรื่องอย่างนี้ผมอยากจะให้เราสังเกตนะครับว่าพอเราเฝ้าระวังเสร็จเราต้องสังเกตดูว่ามีอะไรที่กำลังเปลี่ยนแปลงและมีอะไรที่กำลังเคลื่อนไปในทิศทางที่ จะเกิดในอนาคตอันใกล้ พระคัมภีร์บอกว่า จงเฝ้าระวังและอธิษฐานเพื่อพวกท่านเพราะพวกท่านไม่รู้ว่าวันนั้นหรือเวลานั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ และเมื่อเราเฝ้าสังเกตเสร็จเราก็ต้องเฝ้าระวังในระหว่างเฝ้าระวังนั้นเราต้องอธิษฐาน การอธิษฐานผมคิดถึงเรื่องของการที่เราจะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่กำลังจะเกิดโดยตั้งอกตั้งใจ รำพึงภาวนาและคิดถึงพระเจ้าเพื่อความพร้อม ผมมักจะคิดถึงถ้าการเฝ้าระวังคิดถึงทีมที่จะไป ทำงาน ยิงปืน ผมคิดถึงทีมที่จะไปลอบสังหาร คนอื่นหรือลอบปฏิบัติการจู่โจม เขาจะ ตั้งปืนแล้วเขาก็ตั้งท่าเขาจะโฟกัสแล้วหลังจากนั้นเขาจะรอฟังสัญญาณจากผู้นำ ถ้าผู้นำบอกว่าลุยเขาก็จะกระโดดแล้วก็ปฏิบัติการทุกคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองเพื่อที่จะพิชิต แผน mission ที่เขาวางเอาไว้ให้ประสบความสำเร็จ พวกเราที่เป็น christian ครับ หลายครั้งเราดำเนินชีวิตแบบไม่ระมัดระวัง เราไม่ได้อธิษฐาน เราไม่ได้ตั้งหลักให้ดีเราไม่ได้สังเกตความเป็นไปในโลก แล้วทำให้หลายต่อหลายครั้ง เกิดการพลาดเป้าได้ พระคัมภีร์บอกว่าเพราะว่าพวกท่านไม่รู้เลยว่าเจ้าของบ้านจะมาเมื่อไหร่ อาจจะมาเวลาค่ำหรือเที่ยงคืนหรือในเวลาไก่ขันหรือเวลารุ่งเช้า ทำไมเช่นนั้นแล้วหากเจ้าของบ้านกลับมาอย่างฉับพลัน ท่านอาจจะ พบว่า เรากำลังหลับอยู่ อันนี้เป็นภาพที่น่าเศร้า เพราะมีตรงนี้เป็นการเตือนสติสำหรับคนที่มีความศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างเราท่านทั้งหลาย ว่า เราระมัดระวังตัวอยู่หรือเปล่า เรากำลังดำเนินชีวิตเสมือนหนึ่ง ไม่สนใจว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาเมื่อไหร่ เรากำลัง ไม่ได้ทำในสิ่งที่ พระเจ้าทรงนำหรือเรียกให้เราทำหรือเปล่า อันนี้ ก็อยากจะชวนให้เรารู้ว่า ถ้าวันนี้ เราจะ หันกลับมาและคิดถึงอะไรใหม่ ผมก็อยากจะชวนพวกเราให้เรามาจดจ่อ ให้เรามาโฟกัส ให้เรามามองเป้า เป้าเกี่ยวกับชีวิตของเรา เป้าเกี่ยวกับการทำในสิ่งที่พระเจ้าใช้ เป้าในการที่ ทำในสิ่งที่พระเจ้าสั่งเป้าในการที่เราจะเพียรพยายาม ระมัดระวังว่า อะไรที่ยังขาดตกบกพร่องอยู่ อะไรที่เราควรทำและอะไรที่เราไม่ควรทำเพื่อในที่สุดเราจะ ไปถึง จุดที่พร้อมที่จะรอคอยการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ ลูกาบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสามสิบหกบอกว่า แต่จงเฝ้าระวังทุกเวลา จงอธิษฐานเพื่อท่านจะมีกำลังรอดพ้นจากเหตุการณ์ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นนั้น และจะยืนอยู่ต่อหน้าบุตรมนุษย์ได้ กิจการบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบแปดบอกว่า จงเฝ้าระวังทั้งตัวท่านเองและฝูงแกะซึ่งพระวิญญาณทรงตั้งพวกท่านไว้ให้เป็นผู้ดูแลนั้น เสภิบาลครับ ผู้นำในคริสตจักรครับ คณะธรรมกิจครับผู้ปกครองครับ ท่านกำลังดูแล ฝูงแกะที่พระเจ้า มอบและใช้ให้ท่าน ในการดูแลรับผิดชอบหรือเปล่า ท่านกำลังหลับอยู่หรือเปล่า ประธานอนุชนครับ ผู้นำ ที่พระเจ้าใช้ในเวลานี้ครูระวีครับ เรา ดูแลเด็กของเราให้ดีอยู่หรือเปล่า เรากำลังปฏิบัติหน้าที่ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ให้บริบูรณ์ทุกเวลาแล้วหรือยัง ขอท้าทายท่านในวันนี้ว่าณพระคัมภีร์ตรงนี้ที่สอนเรา ให้เรา โฟกัสใหม่ ระมัดระวังใหม่ตั้งใจใหม่ ถ้า ซี ซี ที วี หรือ ระบบการจับ ของ กล้องที่กำลังมองดูเราอยู่ เท่าที่ผ่านมา ไม่ประสบความสำเร็จหรือไม่ได้ดีเท่าที่ควร ขอให้คลิปถัดจากนี้ไป เป็นคลิปที่ เราจะตั้งหน้าที่จะปฏิบัติตนอย่างระมัดระวัง จดจ่อ ตั้งใจ และ มีจุดโฟกัสให้ดี แล้วเมื่อพระองค์มาเราก็ที่พร้อมที่จะพบกับพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอการจดจ่ออยู่กับ ทุกท่านที่ มีโอกาสรับฟังรับชมและร่วมเฝ้าเดี่ยวในเช้าวันนี้ ขอพระเจ้าสอนข้าพงทั้งหลายที่จะระมัดระวัง เพื่อชีวิตที่จะพร้อมพบเมื่อบุตรมนุษย์เสด็จกลับมาในนามพระเยซูคริสต์อาเมน